สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆช่องมัดกระบะถูกนะคะสำหรับวันนี้นะคะพาสี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้คันนี้มาฝากกันนะคะ ได้เป็นสีเทาดำคันนี้นะคะ เลขทะเบียน ยี่สิบ สวยมากๆนะคะ สวยทั้งรถสวยทั้งเลขทะเบียนเลยนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเป็น Toyota Revo นะคะ ขนาดเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี นะคะ เป็นตัวยกสูงนะคะ เป็น สองจุดสี่ อี คันนี้ได้มาเป็นปี สองพันสิบเก้า นะคะ เลขไมล์คันนี้อยู่แค่ สี่หมื่น กว่าๆเท่านั้นเองนะคะ ราคาคันนี้ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หมื่นสองพัน นะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ ใครสนใจกดดูกดติดตามไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตนะคะ ในส่วนของรถกระบะสวยๆกันนะคะ คันนี้ลูกค้าได้เป็นสีเทาดำนะคะ เดี๋ยวพาไปดูรายละเอียดตัวรถใกล้ๆกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่ด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ มุมอาจจะแคบสักนิดนึงนะคะ คันนี้พอดีจอดอยู่ด้านหลังนะคะ คันนี้นะคะลูกค้าจะได้เป็นเลขทะเบียนนะคะแปดกไก่สศาลาสองศูนย์นะคะ แค่เลขทะเบียนก็บอกได้เลยว่าแพงแล้วนะคะ แพงตั้งแต่เลขทะเบียนเลย แต่ไม่เป็นไรคันนี้นะคะ เราแถมทะเบียนคันนี้ไปด้วยเลยนะคะ ได้เป็นแปดกสสองศูนย์นะคะ ลูกค้า ตัวนี้นะคะ สีเทาดำสวยมากๆเลยนะคะ ลูกค้าได้เป็น ตัวยกสูงด้วยเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ด้านหน้ากันเลยนะคะ ตัวนี้นะลูกค้านี่เห็นไหมด้านหน้านะคะ เหลี่ยมสันฝากระโปรงสวยงามนะคะ ตัวนี้กระจังหน้านะคะ เป็นสีดำนะคะ สีดำแบบ piano black เลย แล้วก็ขอบนะคะ เป็นสีโครเมียมนะคะ ค่อนข้างสวยเลยใหม่มากๆ คันนี้เลขไมล์อยู่ สี่หมื่นแปดพัน เท่านั้น ไฟนะคะ ตัวนี้ได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ นี่เล่นแสงดีมากเลยนะคะพอดีวันนี้ฝนตกนะคะ ก็เปิดแฟลชสักนิดนึงนะคะ ตัวนี้นะคะ ไฟเป็นโปรเจคเตอร์ มีไฟ daytime running นะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวในตัวเรียบร้อยเลยนะคะ ถัดมาที่ด้านล่างนะคะ ตัวนี้ใส่ไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าดูรถมือสองนะคะ ดู body มันนะ ดูเหลี่ยมสันดูสี นี่นะคะ เห็นไหม แนบชิด สนิทเลยนะคะ สวยๆเลยนะคะ ลูกค้าสภาพแบบดีมากๆตัวรถของเรานะคะ รับประกันด้วยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ สวยทุกมุมเลยนะคะ ตัวนี้นะคะมากับล้อล้อแม็กเนี่ยแม็กเดิมๆของเขาเลยนะคะ เป็น Toyota หกรูนะคะ ตัวนี้นะ ได้ยางมาเป็น ปีอะไรเอ่ย ตัวนี้นะคะจะได้มาเป็นยางปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ ลูกค้า ได้ยางเป็น ยี่สิบเอ็ด นะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยตัวยางเนี่ยก็คือให้ความนุ่มหนึบอยู่แล้วนะคะสำหรับรุ่นแบบนี้นะ โช้คนะคะ โช้คเดิมๆเลย ช่วงล่างนะคะ เดิมๆ สวยๆเลยนะคะ ลูกค้า ลูกค้าเดินทางมาดูรถได้นะคะ ตัวรถนะสวยจริงไม่จกตานะคะอ่ะมาดูด้านข้างกันนะคะ ตัวนี้กระจกมองข้างนะคะ ปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้ในตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของ detail ตัวนี้ก็มีตัว Hilux ติดอยู่เหมือนเดิมเลยนะคะ ไม่มีเปลี่ยนแปลงนะคะ ได้มาเป็นสี่ประตู นี่ อาจจะโดนฝนสักนิดนึงนะคะ วันนี้ฝนตกนะคะ สภาพสวยๆเลยคันนี้นะคะ สีเดิมเลยนะคะ ลูกค้าสีเดิมๆเลยนะ แม็กไลเนอร์นะคะ ใส่ให้แล้วสวยๆ พร้อมใช้งานมากๆ นี่ ตัวนี้มีกล้องมองหลังให้เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้สภาพฝนตกนิดนึงนะคะ พามารีวิวแบบฝนตก ฝนตกๆเลยนะ ด้านในนะคะ ได้เป็นเบาะผ้านะคะ เบาะผ้าสีดำนะ นี่สะอาดมากใหม่ๆเลยลูกค้า นี่ใหม่ๆเลยใหม่มากๆนะคะ ปีกเบาะคืออยู่ในสภาพที่สวยงามมากนะคะ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หมื่นสองพัน นะคะ ลูกค้า อันนี้คือกรณีที่ลูกค้าไม่ได้ใช้เงินดาวเลยนะ ไม่ได้ใช้เงินดาวเลยนะคะ ตัวนี้เอาไปผ่อนเลยประมาณ หมื่นสองพัน นะคะ สภาพตัวรถนี่นะคะ สวยๆเลยนะคะ คันนี้ รับประกันตัวรถให้เช่นเดิม ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ ตัวนี้ภาษีพรบต่อไปให้เรียบร้อยเลยนะคะ เลขไมล์ สี่หมื่นแปดพันแปดร้อยสี่สิบเก้า กิโลเมตรนะคะ ตัวนี้ลูกค้ามี Cruise Control ให้ด้วยนะ มี Cruise Control นะคะ นี่ มีเซ็นเซอร์นะคะ มีเซ็นเซอร์ด้วย แล้วก็ตัวนี้เนี่ยสามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ รับสายโทรเข้าโทรออกนะ มีระบบ voice voice control ด้วยนะคะ เป็นโหมดสั่งการด้วยเสียงนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะครบๆเลยนะ ตัวนี้ เป็น push start ด้วยนะคะ เป็นแบบปุ่มสตาร์ทนะ สตาร์ทได้สองแบบเลยนะคะ ลูกค้า ตัวนี้มีทั้งเอ่ออันนี้เป็นตัวล็อกนะคะ เป็นตัวล็อก อันนี้ก็กดสตาร์ทได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็มี Engine Start ด้วย เอ๊ะ อันนี้มีมีสองระบบเลยนะคะ ตัวนี้หน้าจอเป็นจอแบบใหม่ด้วยนะคะ เหมือนจะไปติดตั้งเพิ่มเติมมานะคะ ตัวนี้เป็นจอ Android มาให้นะคะ ตัวแอร์นี่เป็นแอร์แบบยังหมุนอยู่นะคะ ตัวนี้มากับเกียร์ manual อ๋อ เป็นเกียร์ manual ลูกค้า ขอโทษที ตัวนี้เป็นเกียร์ manual นะคะ มี Eco Mode Power Mode นะคะ สภาพเบาะคือใหม่มากคันนี้ ใหม่มากๆเลย ตัวนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะคะ สองพันสิบเก้า นี่ ข้างบน วันนี้ฝนตกอาจจะมืดๆนิดนึงนะคะ ก็เปิดแฟลชเปิดไฟช่วยนะคะ ตัวบอดี้รถนะคะ รถจมน้ำนะคะ เขาจะสังเกตกันที่แถวๆนี้นะลูกค้านะ เนี่ย ถ้าพวกรถจมน้ำนะจะมีพวกคราบสนิมอะไรพวกนี้ นี่ลูกค้าดูนะ นี่นะคะ ไม่มีเลยนะคะ รถของเราสภาพแบบสวยๆ สวยทุกคันเลยนะ พาดูกันได้หมดทุกซอกทุกมุมนะคะ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกันบ้างนะ นี่นะคะ สภาพแบบคันนี้ได้เป็นสีเทาดำสวยมาก นี่ลูกค้าดูคอนโซลเงาวับ จอตัวนี้รู้สึกจะเป็นเหมือนจอ แอนดรอย มาให้แล้วด้วยนะคะ สภาพตัวรถ สวยหมดจด ตามหัวน็อตต่างๆนะคะ แม้กระทั่งข้างในตัวเบาะนะคะ ไม่มีร่องรอยถอดไข นี่นะคะ ลูกค้า สวยงามจริงๆ คันนี้สวยมากๆ ใหม่มากด้วยลูกค้า นี่นะคะ พวกมาร์คแต้มสีต่างๆนะ มีให้เห็นอยู่นะคะ ลูกค้า อยู่ในสภาพที่ค่อนข้างสมบูรณ์เลย เบาะผ้าใหม่มากๆ ไม่มีคราบเลยลูกค้า กลิ่นใหม่ยังอยู่เลยนะคันนี้ สวยจริงๆ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันนะคะ เปิดห้องเครื่องกันมาบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าบอกได้เลยนี่คานเดิมๆเลยนะคะ จับลูบไปไม่มีรอยสักเม็ดทรายไม่มีการสาดสีมานะคะ เนียนๆสวยๆเลยนะคะ ห้องเครื่องสภาพสะอาดใสๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้ารอยหัวน็อตต่างๆ ไม่มีรอยแกะไม่มีรอยถอดรอยไขเลยนะ วันนี้ แบตเตอรี่ก็ดูยังไม่เก่านะคะสำหรับคันนี้นะ แผ่นเพจนะคะ สติกเกอร์มอกนะ ลูกค้ามีให้เห็นเด่นชัดเลย หัวน็อตต่างๆนะคะ นี่ส่องไฟให้ดูเลยนะคะ ตะเข็บซิลิโคนนะคะ ตัวนี้ไม่มีรอยต่อไม่มีรอยเชื่อมนะคะ ไม่มีปุ่นนูนผิดปกตินะคะ รูน็อตเม็ดอาร์คต่างๆ สวยงาม รอยกิฟนะคะ ไม่มีแม้กระทั่งรอยเปิดนะลูกค้า สติกเกอร์นี่นะคะ แผ่นกันความร้อนอยู่ครบเลยนะคะ ตัวนี้เดิมๆแท้ๆเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะคันนี้ยังไม่ติดจองนะคะ สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ หรือจะมาดูรถก็ได้ เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรี กรุงเทพนะคะ จัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศนะคะ มีบริการสินเชื่อไฟแนนซ์รองรับมากกว่า สิบ ธนาคารนะคะ รวมหลากหลายอาชีพไว้ให้ลูกค้าเลยนะคะ ออกรถได้ทุกอาชีพ ขอเพียงแต่ว่ามีเอกสารยืนยันที่มาที่ไปรายได้ชัดเจนแน่นอนนะคะ รายได้ของคนที่จะซื้อคันนี้ได้นะคะ ขออยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปนะคะ สองหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปนะคะ ก็สามารถเช่าซื้อคันนี้ได้เลยนะคะ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติม ศูนย์หกสอง เจ็ดสี่สอง สี่เก้าเก้าห้า นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ สำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีค่ะ